สวัสดีครับ พบกับจ่าบอยเจบีนะครับผมวันนี้มาดึกแต่ว่าคลิปอาจจะปล่อยกลางวันนะครับ ช่วงดึกๆก็จะมาทำนั่งทำเพลงนี่แหละช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ฝึกซ้อมกีตาร์ค่อนข้างหนักนะครับ เพราะว่ามือไม้ผมมันแข็งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้อาศัยใครใครมาช่วย แล้วก็เลยต้องช่วยตัวเองไปนะครับทีนี้ก็จะมาพูดถึงเบื้องหลังการทำเพลงแต่ละเพลงนะครับ หลังจากที่ผมทำโครงสร้างเพลงเสร็จแล้วนะครับ แต่ละเพลงนะอันนี้ก็จะยกตัวอย่างของเพลงของอาจารย์ซ่าเขาที่เขียนขึ้นมาชื่อเพลงมันไม่มีหรอกรักจริงนะครับ ที่ได้นักร้อง อายุสิบห้าเอ้ยสิบหกสิบเจ็ดนี่แหละ ชื่อน้อง เกตน่าจะชื่อน้องเกต ตอนนี้อยู่ในช่วงฝึกซ้อมอยู่นะครับ อยู่แม่กลอง นี่ผมก็เลย พยายามนะครับ จะมาใส่อัดโซโล่จริงในเพลง ซึ่งการทำแต่ละขั้นตอนเนี่ย ในช่วงแรกทำโครงสร้างมันก็ไม่ยากนะครับ หรือว่าทำไกด์แต่ว่าผมไม่ได้ทำเป็น MIDI นะครับ ผมทำไม่เป็น ยอมรับเลยว่าทำไม่เป็นเลย MIDI ซึ่งจะต้องเก่งเรื่องเปียโนหรือว่าเรื่องคีย์บอร์ด นะครับทำคีย์บอร์ดทำแต่ละตัวตัวเนี่ยผมทำไม่ได้ แต่ว่าการเขียนเปียโนหรือเขียน sound string เนี่ยผมก็จิ้มทีละตัวได้นะครับ ในขั้นตอนตรงนั้น แต่ว่า ผมเองก็เลยใช้เป็นแบบลักษณะคือดนตรีแบบของจริงไปเลย แต่ว่ายังไม่ได้ mix ไม่ได้อะไรให้มันให้มัน balance หรือว่าให้มัน ให้มันเป็นของแท้เอาง่ายๆ เอาภาษาบ้านๆนะครับ หลังจากที่ทำเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมี เขียนกลองแล้วก็ เบ้าหรือว่าโหลดเอากลองออกมาทีละชิ้น อย่างกระเดื่อง snare ขอบกลองผมเรียกขอบกลองนะทอมหนึ่งทอมสองทอมสามผมเรียกงี้เลยผมเรียกให้เป็นแฉหนึ่งแฉสองแฉสามหรือ hi-hat ไอ้ข้างข้างข้างซ้ายที่มือกลองตี hi-hat open hi-hat close เปิดปิดเนี่ยครับแต่ตัวอื่นผมเรียกให้เป็นเขาภาษาคนทำเพลงเขาจะเขียนว่า เอส ดี บ้างอะไรบ้างผมไม่รู้เรื่อง เอาแบบบ้านๆผมเขียนชื่อมันเขียนว่ากระเดื่องขอบกลองป๊อก snare หนึ่ง snare สอง นี่คือภาษาที่ผมเข้าใจนะครับ ทีนี้ก็เสร็จปุ๊บเราก็ อัดเบสเข้าไป เบสนี่ก็ต้องเดินใหม่นะเพราะว่าอันนี้เป็นแค่โครงสร้างที่ส่งไปให้น้องเขาฝึกร้อง หรือว่าเอามาให้ตัวเองนั่งฝึกกีตาร์แต่ละคืนแต่ละคืนเนี่ยผมก็จะเอาเพลงที่ชื่นชอบ แนวเพลงนี้เป็นแนวที่ผมชื่นชอบมากๆนะครับเพลงสไตล์เนี่ยอาจารย์ซ่าเขาจับทางผมถูก ผมก็จะซ้อมประมาณนี้เสร็จแล้วก็จะมาต้องซ้อมหาลูกโซโล่ นะครับ ก็ลาก ประมาณนี้นะครับนี่การฝึกซ้อมของผมก็ประมาณนี้เอาให้แม่นยำส่วนมากผมจะเล่นโซโล่ยาวไปเลยอันนี้คือลูกที่เราคิดขึ้นมาหมายถึงว่า improvise หรือด้นสดตามจังหวะดนตรีที่เรารู้รู้คอร์ดอะไรพวกนี้แล้วนะครับ ก็เอาสุ่มๆไปก่อนเออถ้าเราชอบเราก็ใช้ลายนี้เพลงนี้ก็จะเอาประมาณนี้นะครับแต่ว่าต้องฝึกให้แม่นยำกว่านี้ทีนี้ในการทำเพลงแต่ละเพลงเนี่ยนะครับมันมีขั้นตอนที่ยุ่งยากที่สุดของผมนะครับนอกจากการ mix เสียงร้องแล้ว ไอ้นี่แหละ ตัวโซโล่นี่แหละทำยังไงให้มันแม่นยำให้มันชัดแต่ละเพลงที่ผมควรจะได้แต่ละเพลงออกมาเนี่ย มันไปเสียเวลาอยู่กับการมาฝึกโซโล่นะครับเพราะว่าทางดนตรีผมเนี่ยจะไม่จะไม่ใช่อินดี้เลยโดยตรงนะครับยิ่งเป็นเพลงอินดี้ที่ทำมาเนี่ยยิ่งโซโล่ไม่ได้เลย มันกลับมาออกแนวสตริงตลอดนะครับแล้วงั้นหลายคนที่สงสัยทำไมเพลงอินดี้ทำไมลายโซโล่เป็น เก้าสิบ มันเป็นสตริงเนี่ยซึ่งผมยังไม่เก่งถึงขั้นนั้นผมเองไม่ได้เรียนกีตาร์นะครับไม่เรียนไม่ได้เรียนกีตาร์มาจากโรงเรียนใดๆทั้งสิ้นเคยเคยเคยสมัครไปเรียนครั้งหนึ่งไปนั่งอยู่ครึ่งชั่วโมงเขาให้ผมมา แค่นี้ หมื่นกว่าบาท ผม ลานะครับครูผมขออนุญาตครับผมผมกลับดีกว่าผมมีธุระผมก็เลยมานั่งแกะมานั่งฝึกด้วยตัวเองเอาแค่ตัวเองทำได้ที่ก่อนไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาทำดนตรีแบบนี้ นะครับพอเริ่มเริ่มมาทำแล้วเนี่ยยิ่งต้องเริ่มฝึกตัวเองไล่นิ้วทุกคืนก่อนนอนเนี่ยพอผมวาง งานงานตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยผมไปนอนผมก็นั่งไล่ ไปเรื่อยจนผมหลับนะครับนี่คือการฝึกของผมก็มาไล่สเกลแต่ละช่วงแต่ละคอร์ดที่ผมใช้อยู่ ประมาณนี้ไล่ไปเรื่อยๆที่ผมถนัดนะครับก็เลยเอาสเกลพวกนี้แหละมาประยุกต์ใช้กับ เพลงแต่ละเพลง นะเพราะฉะนั้นใครที่ทำเพลงอยู่เนี่ยอยากจะทำเองผมต้องการอยากจะช่วยเหลือหรืออยากจะสอนคนที่ อยากจะทำเพลงแต่ว่าต้องมีพื้นฐานกีตาร์นะครับยิ่งโซโล่ได้ยิ่งดีนะครับหรือเล่นคีย์บอร์ดได้ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นเนี่ยนักดนตรีที่เขาทำดนตรีเนี่ยนะครับที่เขาเป็นทุกอย่างแล้วเนี่ยเขาก็ทำดนตรีได้นะเขารู้จักการ mix เสียงการใช้ อี คิว มันมันค่อนข้างละเอียดทำเพลงละเอียดมาก ผมก็ทึ่งตัวเองเหมือนกันผมจบแค่มสามผมทำได้ขนาดเนี้ย วุฒิมสามนั่นคือใบประกาศที่เรียนมาจริงๆแต่กศนมหกได้มาซึ่งมันไม่ค่อยได้เรียนหรอกนะครับ ผมก็เลยเอาเอาวุฒิที่ตัวเองที่ได้เรียนมาจริงๆจังๆเนี่ยนะครับที่จบหลักสูตรมาจริงก็คือมสามมสี่ครึ่ง เรียนไม่จบนะครับผมเป็นคนที่ไม่มีตับลงมาแต่สมัยก่อนก็ก็เลยไขว่คว้าในเมื่อเราไม่ได้เรียนตรงนั้นดนตรีเราก็ไม่ได้เรียน นะครับก็คอมพิวเตอร์ก็ไม่เป็น คอมพิวเตอร์ผมเนี่ยผมใช้ทำอย่างอื่นไม่เป็นเลย นะครับ ยกเว้นดู YouTube แล้วก็ทำเพลง การใช้งานอย่างอื่นเกี่ยวกับออฟฟิศหรืออะไรพวกนี้ผมไม่เป็นเลยนะ งานเอกสารผมมืดมึนตึ๊บ อันนั้นก็คือผมไม่อยาก ผมไม่ได้ใช้งานมันอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ต้องไปศึกษามัน งั้นผมก็ศึกษาในสิ่งที่ผม อยากทำนี่แหละ นะครับ แล้วก็งั้นคลิปนี้ก็จะมาให้ดูเบื้องหลังว่ามันยากง่ายแค่ไหนในการที่ผมจะได้แต่ละเพลง ซึ่งอยากจะสื่อให้กับนักร้อง หรือคนที่ได้รับ โอกาสตรงนั้นไปเนี่ย เห็นถึงความพยายามของผมในการที่จะทำแต่ละเพลงออกมา อยากให้ท่านฝึกซ้อม นะ ฝึกซ้อมให้ดี เห็นคุณค่าของมันว่าแต่ละคืนแต่ละคืนแต่ละเพลงแต่ละเพลงเนี่ยผมใช้เวลากับมัน ขนาดไหนนะครับ ผมไม่ได้เรียกร้องอะไรทั้งสิ้นในการที่จะเอาทรัพย์สินหรืออะไรของท่าน เพียงแค่เอาแค่ความตั้งใจ ซึ่งผมเคยถอดนักร้องออกไปหลายคนแล้วนะครับ ในกรณีที่ผมทำแล้ว ไม่มีการแชร์ ไม่มีการดัน ไม่มีการโปรโมตตัวเอง ช่วยผมเลยอะไรวันนี้ผมก็ถอดไปเหมือนกัน ดึงเพลงออกไปเลยจากช่องไปเลยนะครับ ผมเป็นคนอย่างนี้แหละ ถ้าเห็นความตั้งใจเห็นความพยายามนะครับ ในการที่ช่วยเหลือ ผมโพสต์เมื่อก่อน YouTube ผมไม่ได้มาเล่นหรอก ผมก็ โพสต์เพลง อ่ะ อัพโหลดเพลงไปก็จบ ก็ไปดันทาง Facebook ดันทุกเพจทุกช่อง ดันทุกกลุ่มที่มี นะครับ ก็ได้ยอดมานิดหน่อยนะ มันถึงไม่ปังไม่ได้เลย แต่เห็นเด็กๆบางคนที่ไม่ทำ ไม่ช่วย ไม่แชร์ เฟซตัวเองลงเพลงไปปุ๊บ เอ่อ ผ่านไปเป็นปีลงแชร์แค่ครั้งสองครั้ง นะครับ นั่นไม่มีความตั้งใจเลย ผมเสียกำลังใจ เสียความรู้สึกตัวเอง ที่อดหลับอดนอนทำให้ นะครับ ตั้งแต่ต้นน่าจะบอกว่า คุณเป็นยังไงนะครับ พอมาเห็นไลน์ปุ๊บผมก็เอาออกเลย ก็หลายคนอยู่เหมือนกัน เพราะงั้นผมก็ไม่ ไม่ ไม่ถอยหลัง เดินหน้าอย่างเดียว ในเมื่อเราก้าวมาตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็ไปเรื่อยๆ ผมทำเพื่อความสุขของตัวเอง แต่อยากเห็นความร่วมมือของคนที่ผมทำให้นะครับ มีความรับผิดชอบว่าผมเนี่ยเหนื่อย บางคนก็เคยมานั่งดูผมทำงาน แต่เขาไม่รู้หรอกว่าระหว่างที่เขาไม่ได้อยู่กับผมที่ผมมานั่ง อดสายอยู่ตรงเนี้ย มันเหนื่อยขนาดไหน นะครับ มันไม่ได้แบกของก็จริงแต่ผมทนกับความง่วงนอน ทนกับความคิดอะไรอย่าง เช้ามาก็ต้องมาทำงาน นะครับ ทั้งทำงานราชการ ทั้งต้องมาดูแลคาแคร์ ทั้งต้องดูแลสวน ดึกมาก็ต้องมานั่งทำเพลงแบบนี้ อันนี้ผมไม่ได้เรียกร้อง แต่ว่าผมอยากจะขุดความรับผิดชอบของแต่ละคนออกมานะครับ ให้น้องๆได้รู้ได้ฟังได้เข้าใจ ตัวเองทำไม่เป็นทำไม่ได้นะครับ ก็เห็นใจคนที่เขาทำ เต็มที่กับเพลงนะครับ เต็มที่กับมัน เอาความรู้สึกออกมา อีกอย่างหนึ่งอยากให้เห็นแบบนักร้องเข้าในห้องปุ๊บเนี่ย ไม่ต้องมาท่องสคริปต์ ไม่ต้องมาดูโน้ต ไม่ต้องมาดูอะไร เพราะว่า character ในการวางตัวมัน มัน มัน มันไม่ มันไม่ balance กับเสียง อยากให้แบบจำเนื้อได้เลย เหมือนลูกอาทิตย์ลา ประทับใจมาก น้องมินนะครับ ลูกสาวบุญธรรมคน คนล่าสุดเนี่ย เห็นน้องไปฝึกแค่วันเดียว มาซ้อมอีกวันหนึ่งเข้าห้องอัด ไม่ต้องดูโน้ตเลย นะครับ แต่ไปเอาอย่างปุ้ยเจบีไม่ได้นะครับ ปุ้ยเป็นเพื่อนผม ปุ้ยเป็นคนที่ร่วมสร้างกับผมมาอันนั้นเขาแก่แล้วสี่สิบกว่าแล้วนะครับก็ยกประโยชน์ให้กับคนแก่ไปแต่น้องๆวัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับอยากให้เป็นแบบนี้อยากให้ ท่องเนื้อเพลงให้แม่นยำ หาจังหวะลงหาจังหวะมันให้ได้จำทำนองดนตรีให้ได้ นะครับแล้วมาร้องในห้องอัดโดยที่ต้องไม่ต้องดูเนื้อ ผมจะภูมิใจมาก นะครับอย่างน้อยคุณให้ความสำคัญกับผมแล้ว กับเพลงแล้วนะครับเพลงก็เขียนให้แต่งให้ดนตรีก็ทำให้ไหนต้องมาอดหลับอดนอนอีกตังก็ไม่ได้ขอแม้แต่บาทเดียวไม่ได้เอาเลยนะครับลงทุนให้ทุกอย่างทั้ง เอ็ม วี ทั้งทุกอย่างค่าน้ำค่าไฟก็ผมทุกทุกอย่างทั้งหมดเนี่ยนั่นนั่นนั่นคือสิ่งที่มอบให้ด้วยความเต็มใจแต่อยากได้สิ่งหนึ่งกลับมาก็คือความตั้งใจนะครับดังไม่ดังอย่าไปคิดถึงมันเอาความสุขของพวกเราออกไปก่อนผมเองไม่คาดหวังนะครับถามว่าคนทำแล้วอยากอยากดังไหมอยากทุกคนนั่นแหละนะครับดังแล้วมันได้มาซึ่งอะไรอ่ะเงินทอง ชื่อเสียงเงินทอง ชื่อเสียงไว้ที่หลังนะครับมันกินไม่ได้แต่เงินทองมันกินได้มันซื้อของกินได้เพราะงั้นสิ่งที่ทำไปลงทุนไปแล้วเนี่ยอย่าให้มันสูญเปล่าถึงมันจะไม่โด่งดังถึงมันจะไม่ได้เงินแต่เห็นความพยายามตั้งใจของแต่ละคนแล้วคนทำมันชื่นใจ นะครับต้องขออนุญาต ลุยกันนะครับผม จะเอาท่อนนี้แหละ ต่อให้ได้ โอเค โอเค เดี๋ยวผมทำงานก่อนนะครับผมจากลาพี่น้องไปก่อนฝากไว้ให้คิดนะครับสำหรับคน ต่อๆไปเจริญพร <laughs>